สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บผักกลางสายฝนนะคะ เบิ่งเด้อสองสาวเพิ่นไปพุ่นล่ะ พวน อุ้ย ลมแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า อัน ส่วนปลาก่อยมาแล้วแต่เราบ่ไปเราบ่มานะ พุ่นน่ะเพิ่นใส่อันใส่หมวกก็งามเด้อ เดี๋ยวเบิ่งสองสาวค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ตากฝนตากฝนตากฝน
ตากฝนเด้อพี่น้อง
อากาศดีไม่มานะคะ
ปาน อุ้ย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 
อากาศดีไม่มานะคะอากาศดีก็คืออาบแดดอยู่บ้าน
พอแล้วพอแล้ว อุ้ยอันนี้อันนี้มันอ่อนๆเนาะ มันยังอ่อนอยู่ได้เนี่ย
ไง
อือหือ
ค่อยจะเอาไปปลูกเอ๊ะที่มีรากเนี่ยราก
เออขุดเอาเลยขุดเอาเลย
มันปลูกได้เหรอ
ได้
นางบอกว่าเสียบ
เนี่ยมันจะได้ปลูกเอาเลย
ตี
จ้ะมันก็เกิดปีหน้า
อืม
อือหือ
อันนี้ก็ใช่เหรอ
ได้ใช่ใช่ใช่ดึงเอาโลดเอา
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
อืม
อันอันอันไหนที่เรากินกับพี่ก้อยตอนนี้เหรอ
ทางนั้น
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อันนี้แหละ
เหรอ
จ้ะเอาเอาขุดเอาใส่
ใช่ อือหือ
เอาดึงเลย
แซ่บขนาดไปมื้อนั้นกินเบิดทีเดียวเลย
เป็นที สงสารคนด้วยนะ รู้ไหม
มือข่อยก็เย็นเถอะ
นั่นละ
เออบ่ลืมเอาไอ้นั่นมาเนาะสู ถุงมือ
ใช่อุ้ยค่ะ
อันนี้ก็จะเอาไปปลูก
เอ้ย โอ้ยปาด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 
มันดูดึงไข่อันนี้ที่ท้องเลย ดูดึงไข่ก็ได้เนาะ
อือหือ นี่ครับ
นี่ปลูกอะไร
บ่ได้อ่อนซอนเด้อ มือกับผักค่ะ เอาผักก่อน มือบ่ได้คิดได้ว่า
อืม
อือหือนี่ค่ะ ว้าว รถเขาก็สิว่า เอ้าซุมนี่มันเฮ็ดหยังวะ
ถ้าถ้าเขาถามก็บอกว่าพวกฉันมาทำคอนเทนต์ เออเราไม่ต้องบอกว่าเรามาเก็บผักไปกินพวกฉันมาทำคอนเทนต์
บ่แล้ว
ดูดีนะ
เก็บผักไปกินนี่ละ
ดูดีนะ
ไม่ ฉันจะ ฉันเก็บผักไปกิน บ้านฉันจน
เยี่ยมมากเลย
<laughs>
ฮะ
ฉันเก็บผักไปกินบ้านฉันจน
โอ๊ย
มาทำจำใช่ไหม
อืม
บ้านฉันจน
ขอจะไม่จนค่ะ
ขอโทษด้วย
ฝรั่ง ผัวนี่แบบมีเครื่องนะเขาบอกว่า
<laughs>
พี่ตุ๊ก
ป้าดที่นี่เนี่ย
โอ้ยงามคักกูนะพี่ว่ากูหางานไหม งามเนาะ
ของมากมาก
คอยคอยพี่คอยเอาก็คือคอยข้านไป
อุ้ยแม่
แมนยูแมนยู
ไปอันนั้นที่หลังเด้อเพราะว่าคอยสิเอาแบบ
แมนยูนั่นแหละทำงั้นแหละ
สวยๆฝาก
พี่ลืมเอาไอ้นั่นมา
หนูก็
ก็ดิ
พี่ลืมเอาไม้ไม้มา
ลืมเอา เออหนูก็ลืมเอาอันนั้นมากด้วยกันนี่ไงหนูไม่มีดอยู่นะ
พี่ปองมีดหนูว่าจะเอามาเผื่อพี่หนูลืมเลย
ไอ้ยัง
ว่าว่าถ่ายรูปไว้นะมันเป็นยังไงที่ไอ้ที่
อ๋อนี่บ่
อืมมันสิได้รู้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวดูสิ
โอ้เจ้าก็ไปปลูกอยู่แล้วแม่
เหรอ
เออ
อยากให้อันนี้เบิ้งแม่นั่งบอกว่านั่งอันอยากเห็นแฟนนั่งไอ้ไอ้ไอ้กุ้ง
ไป ทิป
ใช่ใช่
ตัดบ่ได้เนาะสู
แต่หนูว่าฉัน
อือหือ
เจอมาได้ชั่วโมงครึ่งว่าสันวะ เพราะว่า
คือหยัง
เราจะไปธุระ
อืม
หนูก็สิฟ้าวไปเอาลูก
เอาแฟนตัวอยู่บ้านบ่
แมน
ฉันยังไม่มีสามีกับเขาเป็นตัวเป็นตน
นี่นี่ไหม
หือ
โอ้ย
งามคักเว้ย
แมน
ตะอ่อนนะ
<laughs> ดึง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 
อันมันบ่ได้แซ่ดอกช่องฟีดน่ะกินสองมื้อก็เบิดแล้ว
กินหมดแมนมา
อีมันจะไปได้แซ่ดอกเด้
กูก็สิเอาไปปลูกแล้วนี่ผัวกูก็หัวควรอีกตาเธอเอาหญ้ามาหกเฮือนฉันอีกแล้ว
อื้อหือ <laughs>
เ
เอา
เอา ได้พักแล้วก็ทิม ได้พักแล้วก็ทิมมีด
พิมพ์นี่พิมพ์โทรศัพท์พร้อม
เออ
นี่เด้อนี่เอาต้นอ่อนไปปลูกใช่ไหม เอาต้นอ่อนให้เด้อ
<coughs>
ได้แล้วเอาเอาต้นเดียวก็พอสิหกมันสิหกมันสิขอ
มอนบ่หอกดอก
อันนี้บ่มันแม่นบ่นี่ตัวนี้
แมนใช่ว่าแมนแมน
แมน
เอาแบบหนูหมดแล้ว ไปนะ เด้อ
<laughs>
โอ้ยเห็นพากันมาเฮ็ดคอนเทนต์ก็บ่เที่ยง
ลืมแม่ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ลืมเสยไป
เอาเบ็ดเบิร์ด
เอาเอามีดมาให้หน่อย
ที่ ที่มีกล้องไอ้นั่นเด้
นะ
เอาปะล่ะ
โกโปรบอก
เออ
เอามาให้ยืมนะ
อยู่ในรถ เดี๋ยวให้พี่ป่องเปิด คลิปพี่น้องจ้านี่จ้านี่จ้านี่จ้า โอ้ย นางว่าเอ้ย เก็บเห็ดก็คือเอ้ยเก็บผักก็คือเก็บเห็ดเนาะสู <laughs> เอาแต่หญ้าไป <laughs> อยากหัวเออเออเออ อย่าเฝ้าหนีจากฉันไปไหน นี่ค่ะ เอ้ยพัวพัวพัว ปาด แข่งกับความหนาวด้วยนี่พี่น้องจ๋า เฮ้ย เฮ้ยเธอจ๋า ฉันหนาวแล้วนะ เออ มันเราไปทอดคุณเหรอ ฟันสิงโตก็มี ฝนตกค่ะ ฝนเอ้ยอย่าพึ่งตก หนาวมือเลยด้วยจ้ะ <laughs> เธอทำอะไรอยู่จ้า
เก็บผักค่ะ
<laughs> ว่า ว่าเปียกแล้ว แต่นะคะ ว่าต้องใช้มีดตัดนะคะเพราะว่ามันหนาว ฮะ มันเย็นมือ ป้าดข้าวเดียวเต็มอึ้งลึงอยู่เนี่ย อือหือ ความอยากนะคะ โอ้โห โอ้โห สวยค่ะ สวยค่ะ ตัด you number one number one <laughs> มันมันเยอะเงี้ย
โอ้ไปฝั่งนี้เยอะ
ฮะ
ฝั่งนู้นเลยเยอะ
ใช่ไหม
เออจ้า
เอ้ย มันมันต้องใช้มีดตัดแล้วตรี
เออให้หนูตัดให้นะ
ฮะ
ให้หนูตัดให้ เอาไปถ่ายไปเอามา
เอาเอาแกะหน่อยนะ ทัก
เอาใส่ถุงโลด เอาใส่นี่ก็ได้หนูถุง เขาก็ให้เจ้าไปแล้วแหละ
ฮะ
เขาก็ให้เจ้าไปก็เก่าแล้ว โอ้ยฝน
มันงามเนาะ
เย็นมือเนาะ
โอ้ยแม่เจ้า อื้อหืออื้อหือ
งามเนาะ
ป้านความเหนียวโอ้ย
มันติด
ดึงบ่ได้สู
ไม่ได้หรอก
ป้านพุ่นน่ะ แมนแมนทั้งนั้นแหละจ้ะ
แม่พูดคุณให้
ใช่ล่ะพี่ปองโอ้ยงมอยู่มองเดียวเนาะเพิ่นน่ะนะ
คือเราไม่ใช่ฉลาด
<laughs>
พูดเจ็บเป็นสาว
สะใจขนาดเลยจ้ะ
เนาะ ฝนก็ตก ฝนก็บยานอยู่ปะ
คนแล้วสิถอยลงหง
คนจะลืมนะ
ปะก่อยว่าเอามะเขือเทศมานำ
เฮ้ยมันก็แค่หนู
แล้วว่า เรา
แล้วแวะซื้อก็ได้
เราเออเราแส่อันนั้นล่ะ
แวะซื้ออะไรได้ ให้แฟนหนูไปใคร ไปไปไป
เอา ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
แล้วก็เลย
ฮะ
ไปแล้ว อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหยียบคนโทษโทษ <laughs> เหยียบตรี
เหยียบก้นเนี่ย
<laughs> เหยียบ
ฮะ ไม่อะไร
เอ้าฝนมันหยุดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ใช
โอ้ดีมากเลย
่
หมูจะความอะไรเนี้ย
หูจะคว่ำเว้ย
จะพักนะ เก็บไปก็ทำความสะอาดทำความสะอาดบ้านค่อย เลย เนาะ
อืม
เสียเวลาให้
นะอืม นี่เด้อ
เนาะ
ผักอะไรนะเขาเขาเรียกผักผักกาดขมเหรอ
ผักกาดขม จ้ะ
เหมือนผักขมเนาะ
จ้ะ มันก็ขม
สะใจขนาดด้วยจ้ะ
จะลองเอาไปคั้นส้มมึงด้วยเหรอ
โอ้แดดออกหน่อยๆได้เนี่ย แดดเป็นใจขอบคุณมาก
เอาไปคั้นส้มดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
ฉันขอบคุณเธอมากที่เธอไม่ฝนตกตอนนี้
เนาะเอาไปคั่นสมมึงดูนะ
ใช่ฮะ
เผื่อมันเผื่อมันแซ่บนะเอาไปคั่นสม
มันอร่อยมากเลย ขอบอกเลยอร่อยจริงๆค่ะ
มันมันอ่อนนะมันแซ่บ
นี่นี่ตรี โอ้ยเนาะ อีแม่เอ๋ย ทางกับชัน
นะ คั่นกับชั่น
ใช่ ทางชัน อันนี้คือ มันต้องอีกคนหนึ่งไอ้นั่นนะคะ
คนหนึ่งเก็บคนหนึ่งค่ะ
อีกคนหนึ่งเก็บคนหนึ่งถ่าย เพราะว่าทางมันชันมากค่ะ
มันมันไม่ได้ งามค่ะ
มันต้องระวังดากนำ
มันมีตออยู่ตรงนี้ค่ะปล่อยมัน คืออะไรสิ ที่ว่าฝ่าวเก็บฝ่าวไปเดี๋ยวจะหนาวเลยค่ะ ไม่ใช่อะไร
เย็นเย็นมือละเด้อ โอ้ยค่ะ คุณน่ะ เนี่ยมันกำลังขึ้นน้อยๆเนี่ยเห็นปะ
เนาะมัน มันนะมันแสบเลยนะ เพราะฝนตกค่ะไอ้ฝน
โอ้ยแดดออกค่ะ ฮะ
น้ำตกด้วยค่ะ
มีน้ำตก น้ำตกแช่เย็น <laughs> เธอ
โอ้
ไหลไป
เอาใส่ถุง
ตรงไหน
พี่ว่าใส่ถุงเถอะมันจะร่วงแล้ว
แม่นปะ
อืม
เนี่ยค่ะ
เอาใส่ถุง
เอาผักไปล่าง โอ้ยมันเยอะจริงๆค่ะ
ล้างเนาะ ดูสิ เดี๋ยวน้องมาว่า เดี๋ยวเราต้องดูแบบว่า เนี่ยล้างแล้วแล้วเราก็เอาไปปลูกที่บ้านเราเนาะ
ยังไงปลูกงี้ได้ฮะ
เออเพราะว่ามันมีรากไงเนาะ
ใช่
รากเนาะ
โอ้ยเลิศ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  ใส่แล้วเด้อถุงนึงวาซาน อันนั้นกอนั้นน่ะ เห็นกอใหญ่ๆใช่ไหมนะ
ไหน
คุณ แม่นบ่วะ
ไม่เอาเป
ข้าแต่ไทย <laughs> ข้าแต่ไทย
ถ้าจะถ่ายรูป
โด ก่อนดงดง <laughs> ข้าแต่ไทยก่อนดงดง อันนี้อันนี้ให้มันขึ้นอีกหน่อยเพราะว่ามันเล็กไปว่าว่า เออ นี่นะขนาดว่าเล็กไปเด้ผลว่า
แม่เจ้าแม่เจ้า
แม่เจ้ามันเยอะจริงๆ โอ้ยอย่าเยอะก็เอาไปเบิดเออนี่มันน้อยไปปล่อยมันไป ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปแดดออกแล้วมีความ
โอ้ยสวยอ่ะ
ยิปปี้นิดนึง
อุ้ยกำลังจะแบบ หนาวมือพอดีเลยเนาะ
กำลังกำลังแบบจะหนาวมือ
เออ ลดลด
อุ้ยเจ็บ
แดดออกแล้ว
โอ้ยแดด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 ออกแล้ว โอ้ยเผาเอียงฟันสิงโตก็งาม
ใครเอาเนี่ยใครเอาเนี่ย
พี่ปองดูซิฟันสิงโตสวยมากเอามามาแดดแดดฟันสิงโต
ฮะ
เอามา
ให้ตีสิเก็บนี่
ฮะ ป้ายหนูคุณค่ะ
นี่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 
ที่ว่าอ่อมอร่อยมากเลยเนี่ย
ออกอร่อยมากดูความปลูกผัก
ใช่ไหม
เดี๋ยว
เลยค่ะพี่น้อง
คือ เดี๋ยวว่าต้อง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  ต้อง ต้องขี่หาก่อนเนอะ
มากคนไทยทำเป็น
มันมันหักไม่ได้เนาะเพราะว่ามัน เดี๋ยวนะคะ
โอ้ย
มันพอเห็น
แดดทำเนี้ย
นี่ โอ้ย
ที่ตัวดี
โอ้ <laughs> โอ้ยยัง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  ต้องเอาเป็นพวงเลย โอ้ย <laughs> คักคักคัก
เราก็พอแล้ว อ่า
วะ
ว่าอะไรนะเขาว่าจะรู้
<laughs>
ข้าวแล้วอ่ะเขาว่าแต่
เอา <laughs>
ผักลวกผักแต่แสบ
มันมันมันต้องไอ้นั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าเอาไปล้างอีกทีหนึ่งเพราะว่า
อันนี้ได้แล้วบ้าน
ที่เหลือก็ให้
ตรงนี้ปลาเอ็ม
ให้พี่ปองแล้วปลูก ปลูกไว้อยู่บ้าน เฮ้ย นะ ไม่ได้เธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะวาเธอจะหักหมดทั้งนี้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้จริงๆมันไม่ได้นะวาเธอต้องหักเอานะ โอเคอันนี้หักได้ค่ะ นี่ เพราะว่าบางทีมันเหนียวแหม มันหักยากนะจ๊ะ หักยากเด้อค่ะเด้อ ฝรั่งเราถามฝรั่งฝรั่งเขาเบิ่งแบบ ฉงนสงสัยซุมนี่มันมาเฮ็ดอีหยังกัน
เด็กไม่พูดเรื่องอะไร
เออ <laughs> เขาเอิ่นว่าเด็ก <laughs> พี่ปองเขาว่าเด็กซุมนี่มันมาเฮ็ดหยังกันวะ บ่มีผู้ใหญ่จักคนได้มีแต่เด็กน้อย
แต่เด็กหน่อยอะ
<laughs>
อย่าให้เขาเห็นผมได้เขาสิว่าเขาเห็น เขาโทษแย่งตำรวจเนาะมีเด็กอะมีเด็กมาอีหยังนะ
อย่างนี้เอาอย่างนี้
อ้าว
ไม่ได้ไงคนเขาเรียนจริง
อืม
มาจับมาจับ
เด็กออกมาจากโรงเรียนมาทำอะไรกันที่นี่เพิ่นว่า โอ้ยปะก่อยไม่ไม่มาด้วยเนาะ คนไข้นี้ออกจากโรงเรียนไอ้คนไข้นี้ออกจากโรงพยาบาล <laughs> คนบ้านนี้ออกจากโรงพยาบาล เขามาทำอะไรกันไม่รู้
หลายครั้งไม่คุ้มหรอก โอ้นะ ไม่ มันสะออนอ่ะนะมันหยุดเก็บบ่ได้ได้บัดนี้
เอ้ยมันมันสวยอ่ะ
เก็บ เดี๋ยววันหลังก็มาอีกได้อีกวันนี้ แม่น ใช่มันแตกเหมือนแขนงอ่ะ
มันแตกอะไรนะ มันแตกแขนง อุ้ยดังปั้วได้ยินปะได้ยินปะเสียงป๊อ
ฝากหนูต้องจอดรถ
เสียง เปาะมากค่ะ
วัดวัด
เสียงเปาะเลยพัวพัวพัวเหมือนคนตบกันเนี่ยนะ อือหือ <laughs> อยาก ฉันฉันมาทำอะไรที่นี่ แจ้งตำรวจ เด็กมาปีนเขาอันตราย <laughs> เด็กมาปีนเขาอันตราย เฮ้ย เออ เว้ว โอ้ยฟันสิงโตก็สวยอ่ะ พวน โอ้ยฟันสิงโตก็อ่อนมากนะคะ โอ้ยโอ้ยทำไมมันเยอะจัง
ไม่ได้มากับเพื่อนหนูจะได้เรื่อง
อืม
ก็ขับรถไม่ได้
บอก ไม่บอกแกว่าให้ขับไปรับไหมเราบอกบอว่าสัน
เหลืออยู่หลายที่อยู่
ป้าก้อยเขามีที่หลายที่ โอ้โอ้โอ้เกือบล้น อุ้ยเต็ม เต็มเลยจ้า อุ้ยลม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ป๊าดพุ่นน่ะ พุ่นพุ่น อืมโอ้ข่อยย่านเด้เนาะทางมันชันจัง ข่อย ข่อยค่อยๆลงด้วยเนี่ยข่อยย่านข่อยกลิ้งลงตารางนะสู <laughs> คือหมูคันลงอุลูอุลูนี่ก็หมูยังดีนี่เองนะคะหมูหมูย่างค่ะ อือฮะ ไอ้ มันสวย เด้อ สวยมาก อือฮะ อือหือ โอ้ยมันสวยมันสวยกว่าตรงนั้นเลยเตรียตรงนั้นน่ะ นั้นไม่อุบเท่านี้เนาะ
เขาไปขุดเอาเลยอ่ะ
อย่าง
ก็ดีเนาะอันแรกๆของเขาขุดเอาเนาะ
หัวหยังหัวข่อยแต่ ฝากแน่
เออ แต่ค่ะจะเต็มละ เอาแต่ทุกอย่าง
ก็ดู ดูดูดูท่านะคะดูท่า โอ้ยดังปั้วปั้วปั้วพะนะ
ตัวตัว
หักเพาะเพาะเพาะว่าสัน
ที่ร้านจะลืมเมียจะเหรอ
ลืมอะไรคะ
เมียจะอยู่ไหนนะ
จักแล้ว อยู่ในตะกร้าเปล่าไม่แน่ใจ
ไปไป
โอ้ยนี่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 อ่อน โอ้ยนางวาไม่ตัดครับนางวาถอนพั่วพั่วเลยแล้ว นี่ค่ะนี่เห็นปะ ได้ผักไปกินแล้ว มาเกี่ยวหญ้าให้วัวเขาเขาถาม <laughs> มาเกี่ยวหญ้าให้วัวค่ะ โอ้ย มันยากเนาะสู มันเขามันชันนะแหมโอ้โอ้โอ้ โอ้ย สิได้กลิ่นลงบัดเนี่ยสู โอ้โห ลมก็แรงนะคะ ฮะ เฮ้ย พวกพวกพวกนะ พวกเลยได้เนี่ย มันอวบนะ อวบอึมอวบอึมเหมือนคนเก็บโอ้ย ต้นมันต้นมันอวบเหมือนคนเก็บเลยนะคะเนี่ย ช่างว่าว โห ได้ยินบ่ ได้ยินบ่เจ้า อือหือ ยิ่งเก็บยิ่งมันนะคะ มันมาก คือ ว่าต้องส่งอย่างนี้นะคะเพราะว่า มันมันไอเนี่ย โอ้ย เยอะมากจริงๆแม่น หลายจนว่า ใช่ ปวดเอวน้อง ปวดเอวพร้อม ว้า <laughs> สิหงาย
หรือว่าตรงจุดที่ใกล้ๆข้างล่างก็ต้องลง
ฮะ มันสิหงายเงิบเด้เนี่ยสู ฝนตกอีกแล้ว อืม พอพอแล้วบ่ สิพอแล้วบ่พอแล้วเนาะ ให้เบิดเลยติ
แดดแดด
หนาวเจ็บมือเนาะ
เจ็บมือยังวะมันเปียก
ดีนะยังมีแดดออกมาเมื่อกี้เนาะ
อืม ยังเป็นใจหน่อยหนึ่ง
เออยังแบบเออโอเคยังอุ่นขึ้นดีเมื่อกี้เรามือแข็ง
ขอโทษเด้อ <laughs> บอกขอโทษ กุ้งเบิดเลย
คุณอ่ะคุณอ่ะที่ว่าไอ้กอดทองต้นมา
ไม่นะ ขอขอโทษเด้อที่ขอโทษเนี่ยคือกุ้มเบิดเลยที่เดียวเลยไง <laughs> โอ้ยเย็นปวดปวดนิ้วโป้งละ โอ้ยขาสั่นเลยนะพี่น้อง ขาสั่นแล้ว ขาสั่นแล้วนะเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเมื่อเช้าไง <laughs> แล้วมาปีนเขาอีกนะโอ้ยขาสั่น ส้มตำน้ำพริก
เราต้องปรับแล้วนะมาเธอกี่โมงแล้ว
ใช่
มันเธอเข้าบ่ายสามเนี่ย
เออ
ใบสาม
บ่ายโมง
อยากจะทำกินอีก
ไป
ไม่เป็นไร
ถ้ายังมาเก็บไหม
อืม
ได้หลายรอบเลย
หลายเพราะว่าห้อง
ตอนนี้ป้าจะเต็มก็แล้วนะ
ลูกมองมัน มันเก็บแค่ กินพ่ออย่าง
<laughs> กว่าป่ะ โอ้ย มันลงกันยากเลยจ้ะ โอ้ย
อันนี้ไม่เท่าไหร่แล้วเอาความ
โอ้ยเย็นนิ้วโป้งมากเลยไป เพราะอะไรล่ะเนาะ ไปละติไปละติแต่กระกลมเนี่ย โอ้ยกะ โอ้โหโอ้โห ไปละติเดี๋ยวนะวางออกก่อนเด้อ อึ๊บ โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายวางก่อน โอ้ยเสียดาย มันมืดพร้อม โอ้ยเสียดาย เก็บแล้วก็เสียดาย เราว่าไปไปไปแต่เราก็งมอยู่หันนะ
ก็ใส่วันแบบ
โอ้จับมือแล้วพี่ปองมา
มันเดินไป
ไปเดินไปทางพุ่นเลย โอ้ยสั่นล่ะ สั่นสู้นะไม่ใช่สั่นอะไร ฮะ ใส่ไปรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันเกี่ยว
พอแล้วเรียกเบิดล่ะ
ไปแล้วค่ะ พอซ้ำนี่เลยจ้าพี่น้องจ๋า ไปกันแล้ว
แล้วนะคะค่ะพี่น้อง
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
คนต้องทำงาน
ไปหาเฮ็ดกินก่อนดิจ้ะ
เหมือนตรึดตรึดตรึด
โอ้ยอย่าเด้อเนี่ยพัง จะจับหนูใช่ไหม
บัว คนเบิ่ง
มัน เขาก็จะมามาทำอะไรกัน โอ้ยสั่น ขาสั่น ปีนเขา ปีนเขานะไม่ใช่ปีนเรา ที่แรกว่า ไปรับปลาก่อยปลาก่อยมานำแต่เรามาบ่ได้เนาะเราว่าสามีเราอยู่ ฝนก็ตกเราบ่อยากมา ว่า ขันมาสิขึ้นไปรับ เราบ่มา แต่ว่าเราสิเฮ็ดกับข้าวถ่า <laughs> ให้ขึ้นไปกินค่ะ เป็นข้าวที่บ้านแก มาถึงรถแล้วก็ไม่ไกลจากรถเท่าไหร่นะคะ
จะตะกร้าหน่อยแต่
น่าพี่ปอง ตะมุตะมิ นี่ค่ะ ได้หลาย เอาไปลวก ไป ก็คลิปนี้ก็พากันไปก่อนนะคะ
จบแล้วค่ะหิวแล้วค่ะ
หิวจะไปบ้านพี่ปอเอ้ยจะไปบ้านป้าก้อยนะคะคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Sao wawa by Norway แล้วก็ ชุติการ Channel กดติดตามกด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ลมกับแหงขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย